วันที่ 12 สิงหาคม วันแม่แห่งชาติของทุกปี ไม่เพียงเป็นวันที่ปวงประสบนิกรชาวไทยจะร่วมกันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในพระราชินีของแผ่นดิน น้ำพระทัยดุจน้ำฟ้าสู่ป่าฝนเท่านั้นนะคะ หากเป็นวันที่ปวงประสบนิกรชาวไทย จะต้องร่วมกันเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ด้วยแนวพระราชดำริที่พระราชทานในการดูแลผืนดิน ผืนน้ำ ผืนป่า ร่วมกันติดตามพระราชกรณียกิจ และนำไปสู่ประโยชน์สุขอันยั่งยืนให้กับตนเองและประเทศชาติค่ะ
ฝนหยุดเร็วนะคะ ปีนี้ ต่างประเทศทั่วโลกนี่เขาก็บอกให้ระวังเรื่องน้ำจืด เขาบอกอีก10 ปีนี่ทั่วโลกจะรู้สึกว่าน้ำจืดในโลกนี้ขาดแคลน มีราคาคล้ายๆว่า เป็นเงินเป็นทองขึ้นมา จะชีวิตคนจนจะลำบากขึ้น ทางมาเลเซียรัฐบาลมาเลเซียเขาสั่งทันทีเลยก็สั่งสร้างที่เก็บน้ำนะพิเศษสำหรับในอนาคต ทั้งๆที่บ้านเมืองเขานี่ฝนตกแทบทุกวัน ฝนตกมากมาเลเซีย
ด้วยพลังแห่งรักในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผู้ทรงเป็นดั่งแม่ของแผ่นดิน ทรงถ่ายทอดความมุ่งมั่นในพระราชฤทัยเพื่อรักษาป่าต้นน้ำได้สะท้อนผ่านพระราชดำรัส ซึ่งได้ยืนยันถึงพระราชปณิธานมุ่งมั่นที่จะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อคนไทยและแผ่นดินไทยมาแล้วอย่างสมบูรณ์ สมดั่งเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระราชินีของแผ่นดินน้ำพระทัยดุจน้ำฟ้าสู่ป่าฝน ทรงพระราชอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินไปในพื้นที่ต่างๆเพื่อให้ราษฎรได้เห็นและได้เข้าใจถึงคุณค่าป่าไม้แหล่งผลิตน้ำที่สำคัญเพราะเมื่อป่าฟื้นน้ำก็บริบูรณ์จะนำไปสู่พืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์และเมื่อราษฎรอิ่มท้องเขาก็จะให้ความร่วมมือช่วยกันดูแลรักษาผืนป่าให้กับผืนแผ่นดินไทย ตลอดระยะเวลาแห่งการดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระราชินีจนกระทั่งสมเด็จพระบรมราชินีนาถคู่พระบารมีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภาระในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรทุกหมู่เหล่าอย่างไม่ทรงย่อท้อ ทรงปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะทรงสงเคราะห์ให้ประสบการนิกร ฟื้นจากสภาพความยากจน ความเจ็บไข้ ความไม่รู้ ความพึ่งพาตนเองได้ ดังสะท้อนในพระราชดำรัสที่พระราชทานในวันเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อปีพุทธศักราช 2529 ความตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าล้มเจ็บครั้งนี้เห็นจะเป็นเพราะฝืนสังขารมากเกินไป มุทำงานหนักมากเกินไป จะให้ถึงจุดประสงค์ตั้งใจ จะให้ไปถึงราษฎรยากจน ถิ่นทุรกันดารให้มากที่สุด ให้มีปัจจัยสี่ครบ ให้เจริญทันกับส่วนกลางของบ้านเมือง ให้ลูกหลานเขาได้รับการศึกษา ข้าพเจ้าตั้งใจจะให้ราษฎรมีหมู่บ้านเบ็ดเสร็จ มีการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ มีธนาคารข้าว เรียกว่าอยู่ดีกินดี แล้วก็พ้นจากการเจ็บป่วยที่มีสาเหตุมาจากการอดอยากขาดอาหาร ข้าพเจ้าเห็นว่าทุกนาทีมีค่า ก็อยากใช้ทุกนาทีให้มีประโยชน์มากที่สุดจริงๆ ที่สำคัญ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงใช้เวลาอันยาวนานในการปลูกต้นไม้ลงในหัวใจราษฎร เปลี่ยนจากผู้ทำลายมาเป็นผู้พิทักษ์รักษาป่า ทรงได้แสดงถึงความมุ่งมั่นในพระราชฤทัยที่ได้สนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า สมดังพระราชปณิธานที่พระองค์ทรงให้ไว้แล้วทุกประการ จึงได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า ตลอดระยะเวลาเกือบ 70 ปี ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย นานับประการ เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเป็นดั่งแม่ของแผ่นดิน ทรงยึดมั่นในพระราชปณิธานสูงสุดแห่งพระองค์ ว่าจะทรงอยู่เคียงข้างองค์บดินทร์สองพระหัตถ์เกาะกลุ่ม เพื่อประสานพลังรักสร้างแผ่นดิน ปกเกล้าเหล่าผองไทย ถึงวันนี้นะคะ พลังรักอันยิ่งใหญ่ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่มีต่อปวงประสบนิกรชาวไทยและพื้นแผ่นดินไทยไม่เพียงกล่าวอ้างเป็นนามธรรม หากได้ยืนยันถึงความสุขที่คนไทยได้ประจักษ์ด้วยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวทางในการดูแลผืนป่าอันเป็นต้นทานของชีวิตไทยได้หล่อเลี้ยงคนไทยได้มีความสุขสมบูรณ์จวบจนปัจจุบัน ในโอกาสอันเป็นมหามงคล สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก จึงได้ร่วมกันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สวัสดีค่ะ